บทเรียนวิชาสังคมศึกษาชุดนี้ เป็นบทเรียนการสอนในเรื่องหลักธรรมของพุทธศาสนา ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ หลักธรรมของพุทธศาสนา พระพุทธศาสนามีความสำคัญกับเราใช่ไหมคะ เป็นพื้นฐานในการวางชีวิตดำเนินชีวิตของเรา มีนะคะหลักธรรมที่นักเรียนควรจะศึกษา ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ศรัทธาสี่ ศรัทธาสี่ก็คือความเชื่อที่มีเหตุมีผล และเกิดเป็นประโยชน์นะความเชื่อศรัทธาก็คือความเชื่อ ข้อหนึ่ง เรียกว่ากรรมศรัทธา กรรมศรัทธาก็คือเชื่อเรื่องกรรม กฎแห่งกรรม เชื่อว่ากรรมนั้นมันมีอยู่จริง เชื่อว่าเมื่อทำอะไรนะคะ โดยมีเจตนา และรู้ว่ามันเป็นการกระทำแบบนั้น มันต้องมีผลกรรมนะคะ ผลกรรมจะเป็นกรรมดีกรรมชั่ว มันต้องมีแน่ๆนะคะ และกรรมดีกรรมชั่วนั้นจะก่อให้เกิดนะคะ ผลดีหรือผลร้าย มันต้องมีอยู่แน่ๆ เรียกว่ากรรมศรัทธา สอง วิบากศรัทธา วิบากศรัทธาก็เชื่อเรื่องผลแห่งกรรม และเชื่อว่าผลกรรมมันมีจริง เชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วต้องมีผลส่งมานะ มีเหตุก็ต้องมีผล ใช่ไหมคะ ผลที่ได้จากการทำดี ก็จะได้ความดีตอบ ผลที่ได้จากการทำชั่ว ก็จะได้ผลชั่วตอบกลับไป เรียกกันว่าวิบากศรัทธา กรรมที่สาม เรียกว่า กรรมสกตาศรัทธา คือความความเชื่อ เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตนเอง สัตว์ในที่นี้ไม่ใช่เป็นแค่สัตว์ธรรมดา สัตว์โลกเรานี่แหละค่ะ เชื่อว่าแต่ละคนเป็นเจ้าของนะคะ เป็นเจ้าของและจะต้องรับผิดชอบ เสวยวิบากกรรมนะคะ แต่ละกรรมของตนเอง นั้นแต่ละคนที่ทำอะไรต้องรับผิดชอบกรรมของตัวเอง คุณทำความดี คุณก็ต้องได้รับความดี คุณทำความชั่ว คุณก็ต้องได้รับความชั่ว อันนั้นน่ะนะคะ นั้นน่ะเราเรียกกันว่ากรรมสกตาศรัทธา สี่ เรียกว่า ตถาคตโพธิศรัทธา ตถาคตคืออะไร ก็คือเชื่อในเรื่องของพระพุทธเจ้านั่นเอง เชื่อว่า พระพุทธเจ้านั้นตรัสรู้ นะคะ และเชื่อในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชื่อในทรงเชื่อที่พระองค์นั้นทรงมีคุณงามความดีทั้งเก้าประการ นะคะ เชื่อใน พระพระ ธรรมของพระองค์ที่ตรัสออกมา เชื่อในบัญญัติวินัยที่ว่าด้วยความดี ฉะนั้นเราสรุปได้ว่า เชื่อกรรม ว่ามีอยู่จริง เชื่อผลแห่งกรรม เชื่อว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตนเอง ทุกคนต้องรับผิดชอบกรรมของตัวเอง และเชื่อว่า พระปัญญาที่คุณ นะคะ พระปัญญาและการตรัสรู้ของพระตถาคตของเราก็คือพระพุทธเจ้านั้นมีอยู่จริง ไม่ใช่เรื่องหลอกลวง นี่แหละค่ะ ก็คือ ก็คือศรัทธาสี่ เห็นนะ นะคะ อันนี้ก็ เป็นเรื่องหนึ่ง ต่อไปนะคะ ในเรื่องที่สองที่เรียกกันว่า พุทธ จริยา พุทธจริยา นักเรียนได้เรียนมาในคลิปอื่นๆที่ครูได้สอนได้บอกมาว่า เอ่อเป็นยังไงนะคะ ที่ผ่านมาครูได้พูดแล้ว แล้วครูก็จะขอสรุป ให้ชัดเจนลงไปนะคะ พุทธจริยาจำได้ไหมคะ นั่นก็คือโลกัตถจริยาจำได้ไหม บำเพ็ญประโยชน์แก่ประชาชน ด้วยการประกาศธรรม และ นำประโยชน์มาสู่ผู้ปฏิบัติ โดยการสอนให้ขยันหมั่นเพียรทำความดีละเว้นชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ จำได้ไหม เราเคยเรียนไปแล้ว พูด เคยสอนไปแล้วเนาะ เออ แล้วนักเรียนก็ลองไปเอาคลิป เก่ามาดูนะคะ เปิดดูอีกทีหนึ่ง และข้อสองจำได้ไหมคะว่าพระพุทธองค์นั้น นะคะ พุทธจริยาก็คือ สิ่งที่พระพุทธองค์นั้นได้ทำนะคะ บำเพ็ญประโยชน์จำได้ไหมคะ อ่า คงจำได้ว่า เช้าทำอะไรเย็นอะไรนะ นั่นนั่นแหละค่ะ ต่อไปบำเพ็ญประโยชน์ พระองค์ทรงนะคะ ยาตถจริยา แสดงธรรมโปรดพระพุทธบิดา พระเจ้าสุทโธทนะจำได้ไหมคะ ว่าพระองค์นั้น เชิญพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปแสดงธรรมแล้วปรากฏว่าไปเห็นพระพุทธองค์กำลังเดินบิณฑบาตก็อับอายลงมาห้ามปรามสุดท้ายก็ได้ได้พระพุทธองค์ก็ได้ อธิบายให้ให้พระบิดาฟังสุดท้ายพระบิดาก็เลยยอมรับนะคะแล้วก็สำเร็จ นะคะเข้าใจนั้นอันนี้แหละค่ะก็คือยาตัถจริยา นะคะนอกจากพระพุทธบิดาแล้วก็ยังพระประยุรญาติอีกนะคะเกิดความเลื่อมใสก็ออกบวชบ้างนะคะเลื่อมใสก็มีความสมัครสมานสามัคคีกันในหมู่คณะญาติ เห็นไหมคะอันนี้ก็เป็นพุทธจริยาข้อที่สองข้อที่สาม พุทธ พุทธจริยา เรื่องอะไรคะบำเพ็ญประโยชน์แก่โลกไงคะ ในฐานะของพระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าแล้วไม่ได้อยู่กับที่พระองค์นั้น อุทิศ นะคะอุทิศแรงกายแรงใจ นะคะประกาศธรรมให้โลกเนี่ยได้เข้าใจคำสั่งสอนและนำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนนั้นไปใช้ในชีวิต แทนที่พระองค์พอหลังจาก สำเร็จ เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหรือว่าปล่อยให้ เหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายแหล่ไปประกาศพระองค์ก็ออกไปด้วยเห็นไหมคะนี่คือพุทธจริยา สาม นะคะหลักธรรมข้อต่อไปก็คือ อริยสัจสี่ พอครูพูดถึงอริยสัจสี่เนี่ยนักเรียนนึกออกเลยใช่ไหมคะก็คือนะคะธรรมะสำคัญ ที่ ที่เป็นความเป็นจริงสี่ประการนั่นก็คือการมีอยู่ของทุกข์ เหตุที่เกิดทุกข์ การดับทุกข์และหนทางที่จะดับทุกข์ทั้งสี่ข้อนี้เป็นความจริงเรียกว่าอริยสัจสี่ จำได้ไหมคะว่าเป็นหลักธรรมที่พระพุทธองค์นั้นทรงตรัสรู้ ใช่ไหมคะหลังจากนั้นแล้วนะคะพระองค์ก็ นำเอาหลักธรรมเนี้ยมาสอนเรามาสรุปกันนะคะ ที่บอกว่า อริยสัจสี่ได้แก่อะไรบ้างทุกข์ทุกข์ก็คือการมีอยู่ของทุกข์ การเกิดแก่เจ็บตาย ล้วนเป็นทุกข์ทั้งนั้น นะคะเป็นความเศร้าโศก เป็นความเสียใจ ที่ครูสามารถที่จะเข้าใจว่าเออหมาครูตาย มันเป็นทุกข์มากมายมหาศาลนั่นครูใช้อริยสัจสี่ในการแก้ปัญหาของครู แล้วครูก็เข้าใจและยอมรับได้นะคะคือครูมีทุกข์ทุกข์เกิดจากการ แก่ เจ็บ และตายของหมาครู นี่คือทุกข์ ความทุกข์นั้นมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความนำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจ นะคะ ความผิดหวังก็เป็นทุกข์ เวลาที่เราไม่ได้อะไร เราจะรู้สึกผิดหวัง แล้วเรารู้สึกความผิดหวังนั้นสร้างความทุกข์ให้แก่เรา ใช่ไหมคะ ความเกลียดกันก็เป็นทุกข์ เกลียดกันทะเลาะกัน มันเป็นทุกข์เหลือเกิน เพราะมันไม่มีความสุขหรอกค่ะ นั้นเวลาเราทะเลาะกับใคร เราคงไม่ได้เข้าบ้านมาแล้วหัวเราะฮ่าๆมีความสุข ไม่ นะคะ มันกลับมาสร้างความหมองเศร้าให้กับตัวเอง ความอยากมีอยากได้ ก็เป็นทุกข์ อยากได้ แล้วไม่ได้ ทุกข์เหลือเกิน ทำไงถึงจะได้ ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือทุกข์ การยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตน และยึด สิ่งนั้นใครมาเถียง ใครมาบอก หรือใครมาอธิบาย ฉันไม่ฟัง ฉันเชื่ออย่าง อย่างที่ฉันคิดอย่างนี้ มันก็เป็นทุกข์ เพราะเราจะไม่เปิดรับความคิดคนอื่น แล้วเราก็จมอยู่ในความทุกข์ของเราเอง นะคะ นั้นการยึดมั่นติด อยู่ในขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งห้าได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ คือรูปขันธ์ทั้งห้าเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เกิดทุกข์ได้ทั้งปวง นะคะ รูปได้แก่อะไรบ้าง ติดยึดอยู่ใน ส่วนผสมของดินน้ำลมไฟนั่นเอง เช่น ผม หนัง กระดูก เลือดเนื้อ ทั้งหลายแหล่ อันนี้เป็นรูป นะคะ รูปภายนอก เวทนาก็คือความรู้สึก ความทุกข์ที่เกิดจากความชอบไม่ชอบ เกลียด ไม่เอา เฉยๆ นี่เป็นทุกข์ได้ สัญญาก็คือความจำ รับรู้ รู้สึก เรารู้สึก โห คนนี้เป็นอย่างนี้ ฉันไม่ชอบเลย ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกว่า ฉันรู้สึกว่า ฉันจำได้ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนั้น นี่ทำทุกข์ให้เราเกิดทุกข์ได้ นะคะ สังขาร สังขารก็คือระบบปรุงแต่ง นะคะ ระบบคิดระบบปรุงแต่ง ทำให้เรารู้สึก โอ้โห ดูซิ มันเป็นยังไงนะ ดูซิร่างกายเรา โอ้โห มันเสื่อมโทรม มัน เพราะเราติดยึดอยู่ในสังขารไงคะ มันก็เป็นทุกข์นะคะ วิญญาณ ก็คือระบบรับรู้ หูตา จมูกกายลิ้น นะคะ เป็นทุกข์ กินไอ้นี่ไม่อร่อย เป็นทุกข์นะ ได้ยินสิ่งไม่ดีก็เป็นทุกข์ ตาไปมองเห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นก็เป็นทุกข์ เยอะเนาะ นั้นคนเราวนเวียนอยู่กับความทุกข์เยอะ ฉะนั้น นะคะ เราต้องมารู้ว่า เหตุของทุกข์คืออะไร เรียกว่าสมุทัย สมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์ พวก ผู้คนเนี่ยค่ะต่างเห็นนะคะ เห็นความจริงของชีวิตแตกต่างกันออกไปแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน นะคะ บางคนก็ตกอยู่ในความ ความ อิจฉาริษยาความโกรธความโลภความหลงความวิตกกังวล ความ เศร้าโศกความริษยาความกล้าความกลัวความผิดความถูกเราเรียก ทั้งหมดนั้นน่ะเป็นเหตุให้ให้เกิดทุกข์ทั้งหลายแหละเมื่อเราเกิดทุกข์เรามาดูที่ อะไรมันทำให้เราเกิดทุกข์ อ๋อ ทุกข์เพราะเราเศร้าโศกนะเพราะเราหมาตาย เนี่ย เป็นสมุทัยของครูใช่ไหมคะหมาตายมันจึงเศร้าโศก นะคะหรือบางคน นะคะไปเป็น ไม่มีความสุขเพราะสามีไม่มา เหตุที่สามีไม่มาก็เพราะว่าไม่ใช่สามีของเราคนเดียวเป็นสามีของคนอื่นด้วยนั่นเป็นเพราะอะไรเพราะมีตัณหา และมีความโกรธโกรธว่าสามีไม่มามีตัณหาก็คืออยากให้สามีมาแต่ไม่ใช่สามีของฉันคนเดียวสามีของคนอื่นเห็นไหมคะมันเป็นทุกข์เอ่อเป็นเหตุแห่งทุกข์นะคะต้องมองให้เห็นเราจะมองไม่เห็นเพราะเราจะมีเราจะมีอคติเราจะมี จะมี อวิชชามีความ มีความเข้าข้างตัวเองแล้วเราจะมองไม่เห็นแต่ถ้าเราหยุด เรามาคิดวิเคราะห์เราจะเห็น เราเรียกสิ่งนั้นว่าสมุทัย นะคะ นิโรธคืออะไร นิโรธก็คือการดับไปแล้ว นะคะ การดับแล้วเข้าใจ ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดทั้งหมดทั้งปวงนั้นมันคืออะไร เราก็ดับความเศร้าโศกนั้นนะคะ ให้หมดไป นะจะนำมาซึ่งความสุขสงบ แต่จะนิโรธได้เราต้องหาหนทางก่อน หาหนทางที่จะมาดับ เราเรียกกันว่ามรรค มรรคคือหนทางที่นำไปสู่นะคะ เอา ความทุกข์เรามาวิเคราะห์ โดยโดยการตั้งหาสมุทัยจากนั้นแล้วนะคะมาลองเอามรรคซิว่าจะดับทุกข์ได้ยังไงนะเอาหลักธรรมอะไรมาใช้ ในการดับทุกข์เรา นะเอาอริย อริยมรรคแปดดีไหมซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกว่ามันคืออะไรนะคะหรือว่าจะเอาการใช้ สมาธิ จะได้เกิดปัญญา หรือจะปลดปล่อยความทุกข์ความโศกของเราออกไปเราลองหาวิธีซิหรือเราจะมีสติตั้งมั่นซิ เราใช้มรรค หลังจากเราใช้มรรคเพื่อจะดับทุกข์แล้วนะคะมันก็นำไปสู่การนิโรธก็คือการดับทุกข์นั่นเองฉะนั้นอริยสัจสี่ก็เลยกลายเป็นหนทางหรือหลัก หลักธรรม นะคะที่จะนำไปสู่ชีวิตของเรา นะคะหลักธรรมที่พระพุทธองค์นั้นตรัสสอนเรา เป็นหลักธรรมที่สำคัญ นะคะมีอยู่หนึ่ง ศรัทธาสี่ พุทธจริยาสามอริยสัจสี่ เราเรียกกันว่าหลักธรรมคำสั่งสอน คราวนี้ มันมีหลักธรรมมันก็ต้องมีหลักกรรม เออหลักกรรมคืออะไร หลักกรรม หลักกรรมก็คือ หลักแห่งการลงมือทำนะคะไม่ใช่เวรกรรมนะคะ เป็นหลักกรรมก็คือกฎแห่งกรรมนั่นเอง กฎแห่งกรรมหรือหลักกรรม กรรมคืออะไรกรรมก็คือการกระทำที่ครูบอกไม่ใช่กรรมแบบนี้นะคะหมายถึงการกระทำที่ประกอบไปด้วยเจตนา นะคะเจตนาก็คือความตั้งใจหรือจงใจ ดังที่พระพุทธพจน์ว่าไว้ว่าเจตนาเป็นกรรมเช่น การขุดหลุมพรางดักคนหรือสัตว์ให้ตกลงไปตายจัดเป็นกรรม นะฟังแล้วงงไหม คนที่ไปดักหลุมพรางเอาไว้นะคะแล้วล่อสัตว์ให้สัตว์ลงไปตายมันเป็นกรรมนะคะ นะเพราะเราเป็นไปทำลายชีวิตเขาแต่ ถ้าเราขุดหลุมขุดบ่อน้ำเอาไว้ กิน แต่สัตว์มันเกิดตกลงไปตายเอง ไม่จัดว่าเป็นกรรม นะคะไม่จัดว่าเป็นกรรมนี่คือ นี่คือพุทธพจน์ที่พระพุทธองค์นั้นสอน ได้บอกไว้นะคะ กรรมที่กล่าวมาเป็นการกระทำที่เป็นเหตุ เรียกชื่อตามทางที่เกิดมีอยู่สามทางด้วยกันมีสามอย่างด้วยกันก็คือกายกรรม ก็คือการกระทำ หรือการทำ วจีกรรม ก็คือการกระทำทางวาจาโดยการพูด มโนกรรมก็คือการกระทำทางจิตคิด นะกรรมมีสามอย่าง นะคะที่เป็นเหตุกายกรรมไม่ใช่กายกรรมออกกำลังกายแบบนั้นนะคะกายกรรมก็คือการกระทำ กายร่างกายวจีกรรมคำพูดและมโนกรรมความคิด ที่นักเรียนบอกมโนมโนนั่นแหละค่ะนะก็คือความคิด การกระทำที่เป็นเหตุสามอย่างนี้ถ้าเป็นฝ่ายไม่ดี เช่น ทำไม่ดี พูดไม่ดี คิดไม่ดี ก็จะเกิด สิ่งที่เราเรียกกันว่าโลภะ โลภะคือความอะไร ความโลภอยากได้ อยากเอา นะคะ โทสะ คือ ความคิดที่เกิดความโกรธนะคะ อยากประทุษร้ายเขา โมหะ ก็คือความลุ่มหลง นะคะ เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า อกุศลกรรม เป็นธรรมที่เราไม่ควรจะทำ ควรละเว้น นะงงไหม นักเรียนก็คงได้ยินเนอะ คนโลภอยากได้ ไปขโมยของเขาดีไหม ไม่ดี นะคะ คนโกรธง่าย โอ้โห นักเรียนเห็นไหม พูดผิดใจนิดเดียว โอ้โห กระโดดเตะ กระโดดถีบ มันเป็นเพราะอะไร เพราะคนสมัยนี้โกรธง่ายหรือไง เราดู คลิปต่างๆ เราเห็น เราบอกว่า โอ้โห ตายแล้ว เรื่องแค่นี้เอง ลงมาถึงปุ๊บ ยิงเลยเหรอ นั่นแหละค่ะ เป็นเพราะอะไร เพราะมีโทสะ ก็เลยอยากจะเข้าไป นะ ทำร้ายตะลุมบอล และ มีโมหะ ความลุ่มหลง หลงอยาก อยากได้ นะคะ อยากได้ของของคนคนอื่นเขา อยากได้ สิ่งที่เขามี นะคะ แล้วอยากได้ เช่น โอ้โห เขามีแฟนหล่อ แย่งเข้ามา ไม่ไหวแล้วค่ะ อันนี้นะคะ หลงงมงายนะ เราเรียกอกุศลกรรมนะคะ อันนั้นเป็นฝ่ายไม่ดี ฝ่ายไม่ดีนักเรียนอย่าไปทำนะคะ เอาฝ่ายดีดีกว่าเนอะ ฝ่ายดีก็เช่น การทำดี พูดดี คิดดี นั่นเกิดจากอโลภะ ไม่โลภค่ะ ไม่อยากได้ เห็นแล้วก็ไม่อยากได้ เอาเงินมาตั้งไว้ โอ้ ไม่ใช่เงินของฉันซะหน่อย เนอะ นักเรียนดูเปล่าคลิปวันก่อนครูดูครูยังชื่นชมเลย ที่ มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เก็บเงินได้ เก็บเงินของคุณหมอได้ แล้วก็เอาเงินนั้นน่ะไปส่งมอบให้ ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปที่ไม่มี ไม่มีความ เอ่อ ที่เป็นผู้ที่ไม่มีความโลภนะคะ ก็เอาไปคืน แต่ถ้ามันมีความโลภปุ๊บ เห็นเปิดมาถึงปุ๊บ เงินในกระเป๋าตรึมเลย เป็นไงล่ะคะ เอาใส่กระเป๋าตัวเองไปแล้วเนอะ แต่นะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นรู้สึกจะเป็นกระเป๋ารถเมล์เนาะ ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอก แต่เขาก็ ทำไปไม่ได้หวังอะไรด้วย นะคะ คือเขาคิดถึงว่าตัวเขาเองเขาเคยลำบาก เขาก็เลยอยากให้คนอื่นเนี่ยนะ ไม่ต้องลำบากเวลาที่เงินหาย เขายังรู้สึกเลย เห็นไหม เวลาเขาพูดเนี่ยฟังแล้วโอ้โหน่ารักมาก คนดีน่าจะเอาเป็นแบบอย่าง คือไม่โลภนะคะ อโทสะ ไม่มีความคิดจะประทุษร้ายใครโกรธเนาะ แต่ว่าอดกลั้น นะถึงจะโกรธไม่โกรธดีกว่า มีพระท่านหนึ่ง สอนไว้นะคะรู้สึกจะเป็นพระพยอมกัลยาโนนะท่านบอกว่า เกลียดคือโง่โมโหคือบ้าไม่เกลียดดีกว่าไม่บ้าไม่โง่เออครูฟังแล้วครูว่าเข้าท่าเนอะมันเป็นคำคล้องจองแล้วเอามาใช้ได้นะคะไม่โกรธ นะไม่ไม่โกรธก็ไม่อยากจะทำร้ายใครนะอโทสะ อโมหะไม่ลุ่มไม่หลง นะคะไม่ลุ่มไม่หลงเราเรียกทั้งหมดนี้ว่า กุศลกรรมก็คือธรรมที่ควรจะทำและธรรมที่ทำแล้วจะได้ดีด้วย หลักธรรมที่ครูกล่าวมาเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติเป็นพื้นฐานของชีวิตที่นักเรียนสามารถที่จะเอาไปใช้และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ถูกต้องเราจะต้องรู้จักและรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองควบคุมวิถีชีวิตของเราให้เป็นไปตามครรลองที่ถูกต้อง นะคะของชาวพุทธ และครูหวังนะคะว่านักเรียนจะนำเอาไปใช้เพราะนักเรียนจะเป็นเจเนอเรชันใหม่ ที่นักเรียนนะคะจะไม่ลุ่มหลงไม่ติดและก็ไม่มีโมหะโทสะ โลภะไม่มีทั้งหมดนี้เพราะนักเรียนเรียนรู้ นะคะหลักธรรมของพระพุทธศาสนาที่ดีเลิศ นะคะดูคลิปของครู เหมือนกับนักเรียนก็ได้กล่อมเกลาจิตใจไปด้วยฉะนั้นครูหวังว่านะคะคลิปที่ที่บอกมาทั้งหมดที่เป็นเรื่องของพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่กล่อมเกลาจิตใจได้ นักเรียนดูบ่อยๆนะคะ นะครูหวังว่ามันจะใช้ประโยชน์ ในเรื่องของการเรียนและประโยชน์ของชีวิตได้ สวัสดีค่ะ